พูดถึงขสมกแล้วนะฮะวันนี้ศาลปกครองสูงสุดเขามีการพิจารณาคดีที่ มูลนิธิป้องกันควันพิษและพิทักษ์สิ่งแวดล้อมฟ้องขสมก ในเรื่องของควันดำนะฮะข้อหาคือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยปล่อยให้รถเมล์ของขสมกและรถร่วมเอกชนปล่อยควันดำสร้างมลพิษในเขตพื้นที่กรุงเทพ
ครับ
อันนี้เป็นคดีที่ฟ้องกันมาท่านผู้ชมครับสิบปีแล้วฮะ ตั้งแต่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ตอนนั้นก็มีรายงานปัญหามลพิษทางอากาศจากรถเมล์ควันดำ นะฮะส่วนใหญ่เป็นการที่เจอรถเมล์เก่ายังวิ่งอยู่ก็ทำให้เกิดการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์จนปล่อยควันดำออกมานะฮะและส่งผลให้ค่าฝุ่นละอองในเขตกรุงเทพเกินค่ามาตรฐานเฝ้าระวัง โดยมาตรการที่ มีการรายงานออกมานั้นก็ทำให้มูลนิธิป้องกันควันพิษและพิทักษ์สิ่งแวดล้อมเขาเอาไปฟ้อง
อืม
นะฮะไปฟ้องศาลปกครองและศาลปกครองกลางได้พิพากษาเมื่อปี สี่สิบเก้า นะครับว่าขสมกนั้นมีความผิดและมีคำสั่งให้ขสมกดำเนินการตรวจสอบมลพิษจากรถยนต์ทั้งในส่วนของรถร่วมและ รถของขสมกเองนะครับ
ครับ
นี่ฮะแล้วก็อันนั้นพิพากษาเป็นศาลปกครองกลาง ทางทางขสมกก็อุทธรณ์นะฮะ ผลจากการอุทธรณ์วันนี้ศาลปกครองสูงสุดก็ตัดสินนะครับยืนตามศาลชั้นต้น
อื
อืม
ม
ก็คือขสมกก็ผิดจริง
ผิดจริง
ครับ
นะฮะให้มีการตรวจสอบนะครับทุกๆสามเดือน
อืม
โอ้โหคดีนี้สิบปีเนี่ย
สิบปีนะฮะ
ครับ